สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube นะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับ ช่องรถไถมือสองร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้านะครับ เช้าของวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็รถที่ยังขายได้นะครับ เหลือกี่รุ่นกี่คันนะครับ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แล้วก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวเร็วๆนี้นะครับ จะมีรถรุ่นไหนเข้ามาเพิ่มอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่รถหน้าร้านกันก่อนนะครับ คันแรกนะครับ ก็จะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ จะเป็น ยันมานะครับ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ ยันมาสามสิบห้าแรงนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่เองนะครับ ยันมาคันนี้จะเป็น รถจดทะเบียนปี ห้าสิบ นะครับ ปี ห้าสิบ อุปกรณ์นะครับ ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ คันนี้นะครับ รวมเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เอาเข้าบ้านสวยๆเลยก็จะอยู่ที่ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ยันมาสามสิบห้าแรงนะครับ เก็บสีรอบคันเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คลูกหมากทุกจุดนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น Kubota แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ คันนี้อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านสามนะครับ ราคาก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสิบ นะครับ คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ คันนี้รวมเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เก็บสีรอบคันยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หลังคานะครับ เอาเข้าบ้านสวยๆเช่นกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด เช่นกันนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ คันนี้ก็จะมีสองราคานะครับ ราคาตามสภาพนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเก็บสภาพให้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นน้อง B นะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ อ่า บี สองสี่สองศูนย์ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับผานก็จะเป็นผานห้าตาช้างนะครับเป็นผานคู่ตัวเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ก็รวมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ อ่าหรือลูกค้าท่านไหนจะเอา จะให้เก็บสีให้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่สีเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับ ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นรถเก่านอกนะครับยี่ห้อสตอมนะครับ เอส ที หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าเรียกชื่อ ยี่ห้อ รุ่นรถผิดก็ขออภัยนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องสองสูบนะครับจะได้ อุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะครับจะได้โรตารี่นะครับ เครื่องสองสูบกับเครื่องสองล้อนะครับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นยันมานะครับยันมา อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที นะครับยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปีห้าหกนะครับปีห้าหก คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผาน ผานพวนนะครับผานพวน ซี เอ็ม ที นะครับจะเป็นผานห้านะครับ คันนี้นะครับรวมเก็บสีรอบคันนะครับเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ อ่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับยันมา อ่าสี่สิบเก้าแรงนะครับ อ่าส่วนอีกคันที่ยังขายได้นะครับจะเป็น อ่า คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ อุปกรณ์คันนี้ที่ได้ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานพวนก็จะเป็น ดี เอช สองสี่หก นะครับ Heavy Plus นะครับ เป็นผานคู่ตัวนะครับตาช้างนะครับ คันนี้ก็จะมีสองราคานะครับราคาตามสภาพนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ทางทางร้านเก็บสีรอบคันเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ที่ขายได้หน้าร้านวันนี้ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมียันมานะครับยันมาสามสิบห้าแรงเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมียันมาสามเก้านะครับยันมาสี่ห้านะครับคูโบต้าสามสี่นะครับ ก็มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้า ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับ หรือจะโทรจองโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ ลูกค้าที่จองรถไว้นะครับ ก็ รอนิดนึงนะครับ ช่วงนี้คิวเก็บงานยาวนะครับ ลูกค้าท่านไหนจะจองรถก็ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ ถึงจะได้รับรถนะครับ อ่าเดี๋ยว ถ้ารถเข้ามาเพิ่มเข้ามาใหม่ยังไงนะครับ ทางร้านก็จะมารีวิวและอัปเดตให้ลูกค้าชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ